ชีวิตของมนุษย์ ไม่ง่าย และความ ไม่ง่ายมี หลายประการ แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน แต่สาเหตุของ ปัญหา สิ่งที่ทำให้ ชีวิตเราไม่ง่ายนั้น ก็คือการ ขาดความรู้ความเข้าใจในชีวิตของตัวเอง ไม่ใช่การดลบันดาลจากที่ไหนไม่ใช่การ ลงโทษ ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่ชะตากรรม มันขึ้นอยู่กับอวิชชา ในมนุษย์เรามีศักยภาพที่ เปลี่ยนอวิชชาเป็นวิชาได้ ทำให้ปัญหา ทางจิต ดับหายไปได้ แต่จะทำได้ด้วยความเพียร เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องทำเอง ในการที่จะเปลี่ยนอวิชชาเป็นวิชา ทุกข์ ดับ ความสุขที่แท้จริง เกิดขึ้น เราต้องพัฒนาจิตใจ ใครเป็นผู้ทุกข์ใครเป็นผู้สุข ใครเป็นผู้รู้ตามความเป็นจริงใครเป็นผู้ไม่รู้ตามความเป็นจริงนะจิตนั่นแหละ นั้นเรา ต้องหันมาสนใจ ตัวจิตตัวใจของเรา นั้นเรา ฝึกจิตให้มี วินัย ฝึกจิตให้เข้มแข็ง ฝึกจิตเราให้งาม ฝึกจิตเราให้มีความสุข เริ่มต้น ในการให้จิตอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ต่อเนื่อง แค่นี้ เป็นเรื่องที่น่าจะง่าย แต่กลับว่ายากมาก ยากก็จริงแต่คุ้มค่า สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่จะเป็น เครื่องรู้ของจิตเครื่องระลึกของสติ มีให้เลือกเยอะ แต่วันนี้เรา เอาลมหายใจนั่นแหละลมหายใจเข้าลมหายใจออก เพราะสิ่งที่มีอยู่แล้วโดยธรรมชาติ ไม่ต้องแสวงหาที่ไหน แต่ว่าจิตใจเราชินกับการวิ่งไปวิ่งมาทั้งวันทั้งคืน จิตชอบ เที่ยว แบบไร้จุดหมาย เอาเรื่องในอดีตเรื่องในอนาคตมาจำมาคิด ดังการฝึกจิต ก็เหมือนการที่เรา จะยกเลิก ยาเสพติด ช่วงแรก มันจะลำบากพอสมควร เราต้องฝืน ฝืนกระแส ฝืนความเคยชินพอสมควร แต่เราน้อมจิตอยู่กับการสัมผัสของลมหายใจ เข้าลมหายใจออกณจุดใดจุดหนึ่งในกาย อย่างเช่น บริเวณปลายจมูก หรือภายในรูจมูก หรือริมฝีปาก หรือ กำหนดที่ หน้าอกก็ได้หรือ ที่ท้อง ใต้สะดือก็ได้ เราหา จุดที่ พอไปได้ พอใช้ได้ <coughs> แล้วก็เริ่มทำความเพียร ถ้าเราเพ่ง ลมหายใจบังคับมากเกินไป เราจะมีเสียงสะท้อนกลับมา ในลักษณะปวดหัวบ้างแน่นหน้าอกบ้าง ถ้าความตั้งใจเราน้อยเกินไปจิตไม่อยู่ ยังเที่ยวเหมือนเดิม เที่ยวอยู่ในอดีตอนาคต ไม่อย่างนั้นก็ง่วง นี่คือเสียงสะท้อน บอกว่าความเพียรมันน้อยเกินไปมันย่อน เกินไป ฉะนั้นการหาความพอดีในการ กำหนดลมหายใจ การหาแนวทางของเรา เราก็จะได้จากการ ปรับตาม ฟีดแบ็กจากเสียงสะท้อนที่เกิดขึ้น ว่า ตึงเกินไปไหมหย่อนเกินไปไหมเป็นต้น เรื่องจิตเผลอไป มันก็แน่นอนละ จะไม่เผลอได้อย่างไร เมื่อเราเคยใช้ จิตใช้สมอง อย่างนี้มาก่อน เคยปล่อยจิตอยากคิดเรื่องไหนก็ปล่อยไป นี่เราต้องตั้งต้นใหม่ ก็จะมีอาการตัวด้านบ้าง แต่ไม่เป็นไร เราใจเย็น แต่ที่สำคัญอย่าเพิ่งท้อแท้ใจความท้อแท้ ความ เกิดจากการขาดความอดทน ก็เป็น มาร เป็นอุปสรรคสำคัญ นั้นความรู้สึกเบื่อความรู้สึกท้อแท้ ความรู้สึก ในทางลบทั้งหลายที่ชวนให้ เลิกทำความเพียร ตรงนี้ต้องใช้ปัญญา รู้เท่าทัน มาเป็นสักแต่ว่าความคิดเฉยๆ ไม่ต้องไปทำตามมันได้ที่ในการ ชวนจิตให้พอใจอยู่กับลมหายใจ ในเบื้องต้น ก็มีเทคนิค หลายเทคนิคช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างจิตกับเครื่องรู้ของจิต คือลมหายใจ อย่างเช่นว่าการบริกรรม บางคนอาจจะ ชินกับ บริกรรมพุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ แต่ถ้าเรา จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทย ให้มีความรู้ที่ คอยกระตุ้นสติ เป็นตัว ช่วยสำนึก ในความหมาย ของการกระทำ จุดประสงค์ของการกระทำ หายใจเข้าเรานึกว่ารู้ หายใจออกตื่น พุทธเจ้าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ถ้าหากว่าเรา ให้จิตใจรู้และตื่นทุกลมหายใจเข้าลมหายใจออกจิตก็จะเบิกบานไปเอง นั้นความหมายคง ตื่นรู้หรือรู้ตื่นนั้นก็ตรงกับพุทโธนั่นเอง แต่เราคิดเป็นภาษาไทย ไม่งั้นบางทีพุทโธก็กลายเป็นคำปลอบใจ ทางคำกล่อมประสาทมากกว่าจะเป็นเครื่องตื่นภายใน รู้ หายใจเข้ารู้หายใจออกตื่น หายใจเข้ารู้หายใจ ออกตื่น ทีนี้ไม่ว่าการ การเดินทางการ เขียนหนังสือกิจกรรม ทั้งหลาย ไม่ว่าทางโลกทางธรรม จะให้ความสำคัญที่สุดกับตอนต้นตอนปลาย ในการ กำหนดลมหายใจก็เหมือนกัน ให้รู้ตอนต้นของลม ตอนกลางตอนปลายของลม ให้รู้ตลอดสายของมัน แต่รู้เป็นพิเศษตอนต้นตอนปลาย เมื่อจิต เริ่มคุ้นกับงาน สติ เกิดบ่อยขึ้น ก็ขอให้สังเกตตรงนี้ว่า จิตมีสติเมื่อไหร่จะมีความสุขทันที ความสุข มันก็มาพร้อมกับสติ สติที่ไหนความสุขที่นั่น ไม่ใช่ความสุข แบบสนุกสนาน เหมือนกามสุข ในบางความ เยือกเย็น ปกติสุข